คุณผู้ชมเคยเห็นสากตำพริกหรือว่าสากกระเบือแบบนี้ที่เป็นเครื่องรางบ้างหรือเปล่าครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่เครื่องรางในสายของพระนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องรางในสายของชาวบ้านหรือว่าเป็นฆราวาสผู้เรืองเวทที่เขาใช้กันนะครับหรือแม้กระทั่งสากที่เป็นลักษณะเล็กๆแบบนี้เองก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังเกี่ยวกับตำนานของสากกระเบือแม่หม้ายหรือว่าสากแม่หม้ายนั่นเองนะครับว่าพุทธคุณเด่นที่พระเขาเอามาทำกันแล้วค้าขายเนี่ยเป็นมงคลเหลือเกิน ที่มาที่ไปเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะครับ คือผมเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับพ่อแก่ของผมซึ่งพ่อแก่ผมเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องเครื่องรางและก็ความเชื่อเป็นอย่างมากนะครับโดยท่านเนี่ยก็ได้รับข้อมูลมาจากคุณพ่อของพ่อแก่ผมเหมือนกันซึ่งแน่นอนครับว่าคุณพ่อของพ่อแก่ผมเนี่ยท่านเกิดในยุคของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็ได้ชอบคุยเรื่องราวกันแบบนี้เนาะคือสากกระเบือเนี่ยนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเครื่องครัวที่อยู่ในทุกครัวเลยครับเมื่อก่อนอาจจะถ้าไม่ใช้ในการตำพริกก็จะใช้ในการตำพวกเครื่องแกงต่างๆที่มีเครื่องเผ็ดร้อนนะครับจะใช้สากกระเบือในการตำแล้วก็ประกอบอาหาร ทุกบ้านมีหมดเลยครับผมแต่ที่แน่เลยก็คือมีตำนานเรื่องราวหนึ่งนะครับก็คือมีผัวเมียชาวบ้านคู่หนึ่งแหละเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ข้าวใหม่ปลามันนะครับมีแต่งงานกันมีลูกด้วยกัน1คนทีนี้เนี่ยถึงคราลบจับศึกเนี่ยนะครับผมผัวเนี่ยต้องไปรับใช้ชาติ ไปรบกันนะครับปรากฏว่าตัวผัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตัวเมียเองเนี่ยก็ต้องอยู่เลี้ยงลูก หญิงม่ายชายม่ายในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ค่อยยอมรับกันแล้วครับนะอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เลยผัวต้องตายบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็เกิดความโศกเศร้าทีเนี้ยไอ้ตัวเมียเองเนี่ยมีลูกติดอยู่1คนนะครับก็ต้องดูแลลูกเองอะไรเองเนี่ยเกิดความลำบากท้อใจในขณะที่ตัวเองเนี่ยตำพริกอยู่ก็นึกถึงผัวก็อธิษฐานว่าเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีสักทีนะเมื่อไหร่จะทำมาค้าขายรวยสักทีก็ตำไปก็บ่นไปไปเรื่อยนะครับกระทั่งหนึ่งเหมือนกับว่ามีสมาธิจิตที่แน่วแน่และตัวเขาเองก็ปฏิบัติในเรื่องของคุณงามความดีปรากฏว่าคราหนึ่งเนี่ยเหนื่อยมาก ตำพริกเสร็จปั๊บนะครับตำทำกับข้าวเตรียมไปขายเนาะนะก็หยิบสากเนี่ย ติดมือไปด้วยแล้วก็เอาไปใส่ในกระป๋องที่เขาค้าขายกันนะครับเนี่ยนะปุ๊บเอาใส่ไว้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ค้าขายปรากฏว่าขายดิบขายดีมากทั้งที่ตอนแรกเนี่ยขายไม่ค่อยดีเลยนะแต่พอมีสากเนี่ยนะครับเอาใส่เข้าไปในกระป๋องเงินแบบนี้นะครับปรากฏว่าขายดีขึ้นเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นบางวันหรือเปล่าวันหลังก็เอามาทำเรื่อยๆกระทั่งเนี่ย นะครับขายดีก็เลยไปที่มาว่าอ๋อ เนี่ยแหละคือสากแม่ไม้ถ้าจะศักดิ์สิทธิ์จริงๆในอาจารย์คารวาสคือต้องเป็นสากของแม่ไม้ที่มีลูกด้วยแล้วก็ผัวตายด้วยจึงจะศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเครื่องรางนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะไปเอาสากแม่ไม้เนี่ยนะครับเขาจะต้องแอบไปเอาโดยที่แม่ไม้นะไม่รู้ตัวด้วยนะเหมือนเป็นการขโมยเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็แก้เคล็ดกันเช่นไปบอกกับคนในบ้านนะว่าเนี่ย ฉันจะไปเอาสากของคนเนี่ยนะก็อาจจะเอาเงินให้แต่ว่าต้องให้แม่ไม้ไม่รู้ตัวก็ไปซื้อสากใหม่มาอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ตอนหลังมาเนี่ยโด่งดังมากเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแม่ไม้คนที่เป็นตำนานเรื่องราวเนี่ยก็ ร่ำรวยขึ้นนะครับมีฐานะที่ดีมากๆนะก็เลยมีการนำเครื่องรางประเภทนี้นะครับเอามาใช้กันทีเนี้ยพระก็อยากให้มันถูกต้องเนาะ ก็เลยทำออกมาเป็นรูปแบบเครื่องรางที่พระออกนะครับไม่ต้องไปขโมยใครแล้วมาบูชาได้อะไรได้นะครับก็เข้มขลังเหมือนกันแล้วก็มีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาไปใช้และค้าขายดีเหมือนกันนะครับเนาะอย่างที่ผมถือเนี่ยเป็นสากของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนทั้ง2ชิ้นเลยนะครับมีการสร้างขึ้นในปี 2510 เป็นต้นมาเลยนะครับถึงปี 2500 ไม่เกิน 25 นะครับแต่ว่านี่จะเป็นยุคกลางก็จะไม่เกินปี 2520 นั่นเองนะครับเนาะหน้าตาเป็นไงบ้างไปเดี๋ยวพามาดูกันดีกว่าครับ พูดถึงสากใหญ่เล่มนี้ก่อนนะครับตัวสากเนี่ยทำจากไม้ตาลนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีตอเล็กๆจำนวนมากเนาะเอามาขัดนะครับถูให้เป็นลักษณะสากที่ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีด้ายสายสิญจน์ด้วยนะครับบริเวณสากใหญ่เนี่ยเป็นไซส์ขนาดแบบใช้งานจริงเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเล่มนี้เนี่ยเป็นแบบซ่อนมีดครับของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนซึ่งลายตอกเนี่ยจะเป็นของช่างปลิวนะครับสังเกตได้จากฐานที่มีความโค้ง แล้วก็เป็นฐานพระพุทธนะครับตอกเป็น มะอาอุนะครับผมนะหรือว่าแก้วสามประการนั่นเองนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นพระคาถาที่อิสวาสุนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น ยอดอุดด้วยอุณาโลม3ชั้นนะครับถัดมาจะเป็นยันนวิเศษครับนะจะมีนะมะพะทะหรือหัวใจธาตุโดยรอบนะครับผมจะมียันใบพัดอยู่บริเวณด้านบนที่ตอกอิสวาสุกำกับไว้แล้วก็เป็นมะอาอุนะครับสวยดีครับอักขระค่อนข้างแน่นนะฮะ ตรงนี้จะเป็นคาถาพระเจ้าครอบโลกครับเอาไว้ แก้ดวงพลิกดวงชะตาได้นะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอาวุธพระเจ้าเอาไว้ เขาเรียกว่าปราบมารที่จะมาเป็นมารผจญนะครับนี่สักกะสะวชิราวุธังนะครับ เนี่ยตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีมะอาอุนั่นเองนะครับ ก็เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับนะพี่เขาปิดไปแล้วแต่ว่าจะมีเครื่องรางเล็กๆแบบนี้เนี่ย 8,500 นะครับที่ยังอยู่นะจะเป็นไซส์ขนาดในฝ่ามือแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณเชือกถักเนี่ยจะเป็นเชือกถักจากงานประจำปีของวัดเขาสมอคอนที่เขามีให้มาด้วยนะครับตัวไม้ก็เป็นไม้ตาลเช่นกันแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีการปิดทองลงรักมาแน่นเปรี้ยเลยครับเนี่ยเพราะว่า ใช้งานจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่เป็นเครื่องรางที่พกพาไปค้าขายได้สะดวกนักแลนะครับเอาใส่ในกระป๋องเงินนะครับนี่นะกระป๋องเงินแบบนี้ปึ๊บเนี่ยครับก็จะสะดวกง่ายแล้วก็ พกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ เล่มเล็กแบบนี้เนี่ยก็ซ่อนมีดไว้ด้านในเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นมีดหมอ บางทีเนี่ยไปค้าขายในดงในป่าลึกนะครับ เหมือนมีอะไรทำให้ตะขิดตะขวงใจนะครับชักมีดหมอออกมานิดนึงก็เป็นเหตุไล่วิญญาณต่างๆได้นะครับตามความเชื่อเนาะนะฮะ นี่ นะโมพุทธายะเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์กำกับนะครับเป็นไซส์เล็กแบบนี้ก็ 8,500 นะครับเพราะว่ามีดเองก็ราวๆปี 2510 เหมือนกันนะครับผมก็ชอบถูกใจติดต่อมาได้นะครับเหลือด้ามเล็กด้ามเดียวแล้วนะครับผมขอบพระคุณครับ